ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับท่านอาจารย์สุรสิทธิ์เสาคงจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตินดอยเนาะนะครับก็ท่านเป็นผู้ที่ทำหลักสูตรพุทธศิลปกรรมมาแต่ต้นเลยนะครับในฐานะเป็นครูสอนเพราะฉะนั้นเพื่อให้เข้ากับชื่อรายการคือพุทธศิลป์ล้านนาในสายตาของพระและครูนั้นจะเรียนถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับในฐานะที่อาจารย์กำมาแต่ต้นเนาะนะครับพุทธศิลปกรรมล้านนาอาจารย์หวังอะไรอย่างแล้วก็ต้องการจะพัฒนาจะได้ครับสาขานี้
คือหลักสูตรนี้นะครับที่ที่ก่อตั้งมาได้เนี่ยเพราะว่า เป้าประเด็นก็คือต้องการที่จะให้พระภิกษุสงฆ์นะฮะ ที่จำศีลภาวนาใน เขตของพุทธวาสทั้งหลายนี่นะฮะได้สำนึกได้ตระหนักแล้วก็ได้เกิดความรู้นะฮะ ได้มองเห็นคุณค่าความงามความดีของศิลปะไม่ว่าจะเป็นด้านวัตถุหรือด้าน จิตใจที่ ท่านโบราณอาจารย์ได้สร้างไว้นะฮะได้สานต่อนะฮะนะเพราะฉะนั้นนะฮะ บัณฑิตที่จบปริญญาตรีนะฮะหลักสูตรสี่ปีนะฮะออกไปในไม่ว่าจะเป็นเอกของประติมากรรมหรือจิตรกรรมก็แล้วแต่นะฮะก็สามารถที่จะ สร้างสรรค์ผลงานนะฮะในในในงานจิตรกรรมเช่น วัดหรือว่าโบสถ์วิหารที่มีงานจิตรกรรมฝาผนังนะฮะ ท่านก็สามารถที่จะไปบูรณะหรือไปเสริมแต่งนะฮะนะ หรือแม้กระทั่งโบสถ์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะก็สามารถที่จะใช้จินตนาการสร้างสรรค์ให้เป็นลักษณะของความเป็นล้านนานะฮะนะเป้าประเด็นคือต้องเป็นล้านนานะฮะนะทีนี้ไอ้ความเป็นล้านนาจริงๆมันเป็นอย่างไรนะฮะมันก็ต้องสืบสานมาตั้งแต่ ไม่ว่าจะเป็นวัดภูมินทร์ไม่ว่าจะเป็นวัดพระสิงห์นะฮะในวิหารลายคำนะฮะต้องเอาลักษณะของรูปแบบนั้นมานะฮะประยุกต์นะฮะแล้วก็ทำให้ให้สืบสานต่อไม่ใช่เป็นลักษณะที่ ออกสมัยใหม่ทีเดียวก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่า ในหลักสูตรนั้นต้องการที่จะ บัณฑิตที่จบไปแล้วนะฮะ ให้ ยืนหยัดหรือว่าให้คงอยู่ของความเป็นล้านนานะฮะในในลักษณะของความโดดเด่นตรงนี้
ครับอาจารย์หลังจากที่จัดการศึกษามาระยะหนึ่งแล้วก็อาจารย์รู้สึกพอใจกับสิ่งที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดกับลูกศิษย์ลูกศิษย์เหมือนใจไหมอาจารย์ <laughs> ได้ดังใจ
ก็ <laughs> ในเป็นรุ่นรุ่นอันนี้ก็เป็นเข้าปีที่สามแล้วนะครับนะฮะนะ ในแรกๆนะฮะก็ค่อนข้างหนักใจเพราะว่าพระบางบางบางรูปไม่มีพื้นฐานในเรื่องของศิลปะเลยนะฮะนะ แต่ก็โชคดีที่ได้นะสถานที่เรียนคือวัดเจ็ดยอดนะฮะนะ
ครับ
ซึ่งมีนะงานประติมากรรมซึ่งเป็นคลาสสิกที่สุดนะฮะนะ นะฮะในวัดเจ็ดยอดนะฮะคือ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทวดาหรือเทวรูปที่ที่อยู่นะฮะครับครับเป็นลักษณะของ
ครับด้านหลังเนี่ยนะครับ
high relief หรือว่านูนสูงนี่นะ
ครับ
เป็นแบบอย่างนะฮะเป็นครูนะฮะเป็นบรมครูที่ สามารถที่จะซาบซึมในเรื่องของสุนทรียะนะฮะทำให้พระเนี่ยเราจะมองเห็นความงามขึ้นมาได้นะฮะ
ครับ
ก็ค่อยค่อยๆกระเตื้องขึ้นในเรื่องของการเห็นคุณค่าของศิลปะนะฮะ
ครับ
ในด้านฝึกฝีมือนะฮะก็พาเขาออกมาเขียนจากที่จริงเลยนะฮะให้เห็นนะฮะนะ นะค่อยๆเป็นไปนะฮะก็ เป็นที่พอใจนะฮะสำหรับฝีมือของ นักศึกษาในขึ้นปีสามนะฮะแม้กระทั่งถึงบางบางรูปพระเนี่ยก็สามารถที่จะประกวดได้รางวัลมา
ครับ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 ขอบคุณอาจารย์ครับ ครับท่านผู้ชมครับผมได้อยู่กับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งได้ตั้งแต่เริ่มคิดเริ่มทำเริ่มเขียนหลักสูตรไปนั่งที่มจรวิเขตเชียงใหม่มาเป็นระยะเวลาอันหลายปีนะครับและปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นอาจารย์สอนดูแลตั้งแต่ต้นเลยนะครับอาจารย์อุดมธาราวิจิตรกุลสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณที่อาจารย์มาช่วยมจรวิเขตเชียงใหม่ครับอาจารย์อาจารย์ครับสาขาพุทธศิลปกรรมที่อาจารย์ดูแลอยู่เนี่ยเนาะที่สอนเนี่ยเนาะ อาจารย์นั่นคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาและสถาบันสงฆ์อย่างไรบ้างครับ
อ๋ออัน สาขาพุทธศิลปกรรมนี่อัน เป็นสาขาแรก ของประเทศไทยที่เปิดที่มจรอันวิทยาเขตอันเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ มัน มีเป้าหมายที่ว่าเมื่อพลิตบัณฑิตที่จบการศึกษานี้ออกไปแล้วนะฮะเมื่อเรียนสี่ปีนี้ บัณฑิตที่จบไปนี้จะมีความรู้ความสามารถทางด้านจิตรกรรมประติมากรรมนะครับแล้วก็มีความรู้ทางด้าน วิชาแกนทางพุทธศาสนา
อืมครับ
นะและการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้น นิสิตที่จบไปนี่จะสามารถไปบูรณะวัดต่างๆนะฮะ
อืม
ที่จะ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของล้านนาโดยตรงเลย
อืมครับ
ครับครับ แล้วก็
ไปไปไปบูรณะ
ครับ
แล้วก็ไปทำใหม่ขึ้นก็ได้แต่ว่าในรูปแบบ
และมีการสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ด้วย
ครับ
นะฮะสามารถสืบต่อได้หมายถึงว่าบูรณะแล้วสามารถที่จะสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นล้านนาออกมาได้ในทางจิตรกรรมประติมากรรมและงานศิลปะตกแต่งฮะ
ครับ ครับครับ
ของของศาสนสถานทุกวัดในภาคเหนือ
ครับอืมครับแต่ที่อาจารย์ที่สอนมาได้นี้ปีที่สามแล้วเนาะ
ครับย่างครับปีที่สาม
อันนี้ขึ้นขึ้นปีที่สาม
ครับครับ
อาจารย์คิดว่าพระเหล่านี้ที่มีฝีมือที่ว่าอาจารย์ที่ว่าไปเป็นประโยชน์ได้มีพอสมควรกับครับ
ครับมีครับเพราะว่าพระนิสิต อัน ปีแล้วนี่ปีสองนี่ไปประกวดวาดภาพที่อันตำรวจภาคห้านี่ได้รางวัลชนะเลิศมาแล้วและและครั้งที่สองก็ประกวดก็ได้รางวัลที่สองมาแล้วครับครับ
อ๋อ นะครับว่าสาขานี้เรียนได้ตึงเจ้าบ้านแล้วก็ตู้เจ้า
ครับพระทั้งพระทั้งเณรแล้วก็ฆราวาสอ่ามีสิทธิ์ที่จะมาเรียนได้เลยโดยโดยบ่จำกัดอายุนะถ้าเป็นฆราวาสนี่บ่จำกัดอายุเลยที่จะมาเรียนครับครับ
มาเรียนได้หมดเลย อืม ครับอ๋อครับ
ครับเพราะเปิดโอกาสให้เพื่อนได้มีโอกาสศึกษาได้ตลอดชีวิตเลยฮะนะถ้าถ้าสนใจที่จะมาเรียน
ครับ
ทางด้านนี้ครับ
วันนี้เราใจวัดสดวัดอันเจ็ดยอดเป็นสถานที่เรียน
ครับครับ
ซึ่งซึ่งดีที่สุด
ใช้สองที่ครับ
ครับ
ทั้งวัดสวนดอกด้วยแล้วก็วัดเจ็ดยอดด้วย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ถ้าภาคปฏิบัตินี่จะมาเรียนที่วัดเจ็ดยอด
ครับเพราะว่าภาพต่างๆที่มันเก่าๆเนี่ยก็อยู่นี่หมด
ครับการทางเพลง ครับเพราะเพราะมีตัวอย่างงานศิลปะประติมากรรมของเจดีย์เจ็ดยอดนี่อยู่อ่าให้ศึกษาฮะ
อืม อ่า ครับแต่อาจารย์คิดว่าในอนาคตนี่พระนิสิตเหล่านี้จะเป็นประโยชน์หรือว่าจะทำอะไรอย่างให้ได้พ้องครับ
โอ้นิสิตนี่อันถือว่าเป็นช่างศิลปกรรม กลุ่มแรกนะที่ออกไปพัฒนาวัดต่างๆในภาคเหนือ
อืม
ซึ่งจะรักษาเอกลักษณ์ของศิลปวัฒนธรรมของล้านนาโดยตรงเลย
อืม
และในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะสร้างงานศิลปะร่วมสมัย
ครับ
ที่สะท้อน สะท้อนศิลปวัฒนธรรมของล้านนาแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนเกี่ยวกับพุทธศาสนาด้วยเป็นการเผยแพร่พุทธศาสนาในทางอ้อมหน่อยด้วยงานศิลปกรรม
อืม อืม ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เวลาสอนก็ไปเยี่ยมวัดอยู่แล้วเนาะไปดูวัดนั้นวัดนี้
ครับต้องต้องต้องมีโอกาสทางสาขานี้จะต้องพามีโปรแกรมว่าจะต้องพานักศึกษาไปศึกษาวัดต่างๆ
อืม
ฮะที่มีมีศาสนสถานที่งดงามเนี่ย
อืม
หลายวัดในเชียงใหม่และก็ รอบๆเชียงใหม่เช่นลำปางเชียงรายฮะ
ไปมาหมดแล้ว
จะไปฮะโครงการที่จะต้องไปศึกษาครับครับ
จะไปนะ อ่าครับก็คิดว่าสาขาพุทธศิลปกรรมนี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพุทธศาสนาเนาะ
ครับครับเป็นแน่นอนครับ
ครับขอบคุณขอบคุณอาจารย์ครับมากๆเลยครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพการแสดงองคุลิมานสำนึกบาปเนาะนะครับก็ทั้งหมดนี่คือเป็นนิสิตสาขาพุทธศิลปกรรมล้านนาปีที่ ปีที่หนึ่งนะครับขนาดปีที่หนึ่งยังเก่งขนาดนี้นะ <laughs> นะครับอาจารย์ท่านอาจารย์เสถียรครับอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าทั้งหมดเนี่ยคิดจะได้ถึงมาแสดงเรื่องนี้ครับ
อ๋อเรื่องนี้เราสถาบันเราอยู่ในวัด
ครับ
เราต้องเรื่องเอาอ้างอิงถึงของพุทธศาสนาก็เราเอาจำลองพุทธประวัติ
อืม
ตอนหนึ่งก็คือตอนองคุลิมาน
ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้รุ่นน้องเนี่ยมีความสามัคคีกันทุกคนต้องมาแสดงร่วมกันฮะ
อืม ครับ
แล้วก็แบบ
นี่
บ่ต้องให้ไผ อคติสักสักคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งก็ว่ามีอคติแล้วก็ร่วมกันขนาดว่าองคุลิมานยังสำนึกบาปได้
อืมครับก็เลย
ฮะ ก็เหมือนกันครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมของงานสาขาพุทธศิลปกรรม
ครับผมครับ
ครับนี่ฝึกฝึกเหมือนก่อน
อันนี้ประเมินครับสามวันครับผม
<laughs> สามวันได้ขนาดนี้เนาะ
ครับผมครับ
<laughs> อาจารย์ฝึกเองเหรอ
อ๋อบัได้ฝึกครับน้องๆทานมีร่วมกันฮะอ่า
อ๋อนี่เป็นฝึกเองนะเปิ้ลมีเปิ้ลมีอันนี้อยู่แล้วเนาะ
ครับผมครับ
เปิ้ลมีความชำนาญอยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นนางมันตนีเนาะ
ครับมันตานีครับผม
<laughs> นะครับครับท่านผู้ชมครับเนี่ยคือกิจกรรมของสาขาพุทธศิลปกรรมหลังจากที่ไปเฮียนแล้วเนาะเฮียนแล้วก็ยังมาทำกิจกรรมนี้ครับนะครับเรื่องเล่าเรื่องราวของพุทธศาสนาเนาะนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ยืดอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนนะครับ ในการไหว้ครูหรืออะไรอย่างต่างๆเนี่ยอาจารย์ได้ใส่อย่างเข้าไปในจิตใจของห้องครับ
ครับ ก็การไหว้ครูประจำปีของสาขาพุทธศิลปกรรมครับเราจะจัดประจำปีคือไหว้ครูแบบพุทธนะครับ การไหว้ครูนี้เพราะว่า เป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับ ให้กับลูกศิษย์นะครับตั้งแต่รุ่นแรกแล้วครับตอนนี้เขามีรุ่นที่สามก็เลยไหว้ครูครั้งที่สามเขาได้ใส่ หนึ่งความรู้สองเขาได้ใส่ในเรื่องของด้านจิตใจคือ
อืม
คนที่เข้ามานี่แล้วนะครับ คือรำลึกถึงครูครูคือความแสดงความกตัญญูนะครับ ด้านจิตใจนี้ถ้าเขามีจิตใจเป็นพุทธปอนะครับหรือว่าได้อบรมฝึกนอกจากงานศิลปะแล้วนะครับก็เขาก็จะได้นิสิตทั้งหลายเนี่ยก็จะได้เอาเนื้อหาความรู้นั้นไปพัฒนาทางด้านชีวิตครอบครัวและด้านสังคมต่อไป
แล้วก็ทีนี้อาจารย์ครับมาในนี้เป็นรุ่นสามแล้วเนาะ
ครับรุ่นที่สามครับอาจารย์
รุ่นที่สามทีนี้พัฒนาการของหลักสูตรของพุทธศิลปกรรมในขณะนี้มันอยู่อย่างไรครับเขาจะพัฒนาไปเป็น สูงขึ้นกาหรือว่าจะใดครับ
ครับเนื่องจากว่าเขาเปิดมาสามรุ่นแล้วก็ตอนนี้มีนิสิตประมาณเป็นร้อยแล้วนะครับในสาขาพุทธศิลป์นะครับ
ครับ
ก็ว่าเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีสังคมหรือว่าประชาชนผู้สนใจที่เข้ามาศึกษานี้จำนวนมาก บางคนก็อยากจะเรียนระดับสูงกว่านั้นแต่ว่าบางคนก็อยากจะ เรียนระดับต่ำกว่าระดับปริญญาตรีนะครับสูงสูงกว่าปริญญาตรีก็คือปริญญาโทต่ำกว่าปริญญาตรีก็คือประกาศนียบัตรหรือว่าดิโปลมานะครับ แต่ตอนนี้ สองระดับนั้นก็คือเรายังไม่ได้เปิดเตื้อเพราะว่าเรายังไม่มีหลักสูตรเตื้อนะครับเราทางสาขาพุทธศิลป์และก็มหาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ทั้งวิทยาเขตและกระทรวงกลางนั้นกำลังตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพัฒนาหลักสูตรให้คนที่สนใจด้านศิลปกรรมเนี่ยได้เข้ามาศึกษาที่มหาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับคือนักขึ้นนี่เนาะ
เมื่อนักขึ้น
แล้วก็เป้าหมายก็คือว่าอยากจะเอาพุทธศิลป์และพุทธศิลป์เนี่ยปิกมาวิมาวัดทำรอบหนึ่ง
ครับครับเนื่องจากว่าทั้ง ศิลปะนี้ทั้งที่เป็นระบบและในระบบนั้น ที่อื่นๆยังบ่มีเตื้อเขาก็พยายามที่จะให้คนในสังคมไทยที่เป็นโดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ยนะครับได้เฮียนหูนะครับ ที่ศิลปะที่มีในวัดแล้วนั้นที่ขาดหายไปแล้วจะปิกมาวัดแห่งกรรมครับ
อืมครับวันนี้คือเป้าหมายใหญ่ของเราละ
เป้าหมายใหญ่ครับอาจารย์ครับ
ครับที่เราจะทำเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับก็จะหันว่าพุทธสาขาพุทธศิลปกรรมจะเป็นความหวังของ ขององค์กรพุทธในอนาคตที่เราจะเอาเรื่องราวของพุทธศิลป์ปิกมาอยู่ในวัดทำรอบหนึ่งแล้วก็มีการเรียนการสอนวันนี้เป็นปริญญาตรีเนาะ
ครับปริญญาตรี
ต่อไปก็จะสูงขึ้นเป็นอนุเป็นนั้นดิโปลมา
ดิโปลมา
ดิโปลมาหลังจากนั้นก็จะเป็นปริญญาโทน่าสนใจท่านผู้ชมที่มีลูกมีหลานก็จะส่งมาเรียนที่เราถ้ามีอย่างจะมา
อ่าครับ ครับหลากหลาย
จะมาสอบถามก็ได้ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพูนชัยปันธยะซึ่งอยู่ศูนย์บัณฑิตศึกษามจรวิเขตเชียงใหม่ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับจากการที่ได้ดูข่วงธรรมในวันนี้เราจะหันได้ว่าสาขาพุทธศิลปกรรมของมจรวิเขตเชียงใหม่นั้นกำลังก้าวหน้าแล้วก็รุ่งเรืองไปด้วยดีนะครับวันนี้เป็นวันไหว้ครูแล้วก็ไหว้ครูวิถีพุทธโดยนะครับก็จะหันได้ภาพกิจกรรมต่างๆและนอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั่นก็คือเรื่องราวขององคุลิมานประกอบ ในการครอบครูหรือไหว้ครูในวันนี้ก็จะหันได้ว่าความหลากหลายของผู้ที่มาเรียนที่นี่แต่ว่าสิ่งที่หลากหลายนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับพระสาวกเท่านั้นนะครับองคุลิมานก็เป็นสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้าครับท่านผู้ชมครับรายการข่วงธรรมในวันนี้เราได้นำเสนอเรื่องราวของพุทธศิลปกรรมซึ่งขณะนี้มีผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนในสาขานี้จำนวนนักเลยนะครับแล้วก็ก็จะหันว่าพัฒนาการต่อหน้า ต่อต่อไปเนี่ยครับจะรุ่งเรืองกันไปเรื่อยๆนะครับรายการข่วงธรรมจะได้นำเสนอเรื่องราวดีๆอย่างนี้สู่ท่านผู้ชมทุกวันนะครับในช่วงที่ของรายการข่วงธรรมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมรายการข่วงธรรมเวลาหมดเวลาเสี่ยงเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับขอนำรายการข่วงธรรมจากท่านผู้ชมไปก่อนครับผมคีรินทร์หินคงสวัสดีครับ